การทำความดีคือการไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ
ความดีก็คือการที่เราทำอะไรให้กับใครก็ได้ แล้วเรารู้สึกมีความสุขเขาก็มีความสุข
ไม่จำเป็นจะต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แค่เราทำแล้วมีความสุขก็พอแล้วค่ะ
ความดีคือทำแล้วตัวเองและคนอื่นไม่เดือดร้อนค่ะ
ก็คือการทำดีคิดดีแล้วก็พูดดีค่ะ
อย่าเบื่อตัวเองเลย ที่ทำอะไรไม่เคยได้เป็นอย่างหวัง สิ่งดีๆที่เธอได้ทำบ่อยครั้งไม่มีใครเห็นดูไม่มีค่า แต่เธอรู้ไหม ความดีไม่เคยหายไป มันซึมลึกเข้าไป ข้างในหัวใจของคนที่อยู่ใกล้เธอ อย่างที่ฉันเป็นอยู่คือคิดถึงเธอ ยิ่งรู้ว่าเธอนั้นมีคุณค่า บางอย่างจะรู้ต้องใช้เวลา ช่วยทำให้เราเข้าใจ หากวันนี้เธอเหนื่อยและล้าเกินไป ความดีที่ทำไม่เคยได้ชื่นชม ไม่นานหรอกนะ สิ่งที่เธอสะสม จะเดินวนกลับมาหาเธอ สักวัน